วันนี้ อยู่ที่แปลงทุเรียน บ้านหนองไผ่น้อยอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา คอนเทนต์ อยากให้รับชม ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็ก แปลงนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็ก ไป รอบที่ 4 เมื่อวานนี้เป็นรอบที่ 4 ก่อนหน้านี้ก็คือรอบ 1 เดือน ก็เป็นของเดือนตุลา ช่วงต้นเดือน อายุ 5 เดือนแล้วครับ อายุ 5 เดือนแล้วก็ อยากให้ดูเทคนิคในการใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็ก แปลงนี้เป็นแปลงล่าสุดที่ทำ หลายคนบอกว่า มีสูตรหลายสูตรแล้วแต่เลยนะครับแต่ทางที่สวน ใช้ 16 เสมอ ใช้ปุ๋ย 16 เสมอ ผสมกับ ปุ๋ย 21 78 21 78ในอัตราส่วน2 ต่อ 1 ก็คือ 21 78 2 กิโล 16 เสมอ 1 กิโล แปลงนี้ 300 ต้นใช้ปุ๋ยอยู่ที่ ประมาณ 30 กิโล ทั้งสวนเลยนะ ก็ตก โดยเฉลี่ยประมาณ100 กรัมต่อต้น100 กรัมต่อต้นเวลาใส่เนี่ยคือจะใส่รอบๆทรงพุ่ม นี่คือปุ๋ยที่ละลาย ใส่เสร็จแล้วก็รดน้ำเลย เดินน้ำเลยเดินน้ำทันที แปลงนี้2 วัน2 วันเว้น2 วันรด1 วัน ความสวยงามก็จะประมาณนี้สีแดงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ แถบนี้เป็นดินแดงแล้วก็ติดถนน เวลาฝุ่นมาก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูต้นอื่นบ้าง เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่น นี่ก็เป็นทุเรียนโกโก้เหมือนกัน <laughs> ทุเรียนโกโก้ เนี่ย ประมาณนี้ เมื่อเช้า ก็มีการให้ปุ๋ยทางใบไปช่วง ที่แตกใบอ่อนแบบนี้ ก็ให้ปุ๋ยทางใบ แต่ติดรอบๆ โอเค แปลงนี้ปลูกข้าวโพดด้วยนะฮะด้านข้าง เพิ่งเก็บเกี่ยว ราคาก็โอเคนะฮะใช้ได้ นี่เป็นประมาณนี้ ต้นนี้ยอดหักฮะต้นนี้ยอดหักเสียดายมาก สาเหตุที่ยอดหักถ้า หลายคนคงเคยเจอเวลาเราปักไม้นะฮะเราปักไม้พอปักไม้เสร็จปุ๊บ ไม้ที่เราปักเนี่ยมันสูงเราก็กะว่าถ้าไม้มันสูง ถ้าไม้มันสูงก็คงจะดีนะฮะเดี๋ยวนี้ไปคอนเทนต์ต่อไปแล้วกันเดี๋ยวพาให้ดูนี่คือปุ๋ยที่ละลาย ครับนี่คือปุ๋ยที่ละลาย ใส่อ้อลืมอีกตัวหนึ่งนะครับลืมบอกอีกตัวหนึ่งคือฮิวมิกนะครับผมผสมฮิวมิกลงไปด้วย เนาะ ฮิวมิก500 กรัม นะ500 กรัมต่อปุ๋ย2ตัวผสมกัน10 กิโล นะครับ โอเค อ่ะ นี่ก็คืออีกต้น ก็จะแบบนี้เลย นี่ก็ปุ๋ยที่ กำลังละลาย วันนี้ก็ให้น้ำไปอีกรอบนึงนะฮะว่า เพิ่งใส่ปุ๋ยไป บางทีก็ตัวเองก็ ชาวสวนแล้วคงจะเจอเนาะมือหนักนะครับ บางทีมันพลั้ง แต่ก็พยายามไม่ใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะเคยแล้วรอบนึง ร่วงนะทิ้งใบนะ ถ้าถามว่าใครใส่ปุ๋ยไม่เคย ใบร่วงโอ้ผมไม่เชื่อเลยน่าจะเคยกันหมดผมว่า แต่ว่าอันนี้ขนาดแปลงที่3แล้วนะ ยังมีบ้างนะมีบ้างขอไปครับเมื่อกี้เก็บข้าวโพด นี่ต้น นี่คืออาการเชื้อราที่มาจากหน้าฝนนะฮะ เสร็จจากหน้าฝน เป็นเชื้อรา ก็ฉีดก็ไม่มีปัญหาอะไร หน้าฝนก็คือเป็นโรคประจำของเขาอยู่แล้ว นะพอเขาแตกใบใหม่ออกมาก็สวยเหมือนเดิมตอนนี้ก็ให้เขากินอาหารไปก่อน แต่ถ้าบางคนที่ทนไม่ไหวก็ลองฉีด copper ดูก็ได้ ผมก็ฉีด copper เหมือนกันอ่ะ ก็คงจะประมาณนี้ นะครับก็คงจะประมาณนี้ ขออนุญาตทำงานต่อ ดูความสวยงาม ขออนุญาตทำงานต่อ โอเค ก็ ใครที่ จะปลูกทุเรียนหรือปลูกไปแล้วนะครับการใส่ปุ๋ยก็สำคัญ ต้องคำนวณปุ๋ยดีๆนะครับแล้วแต่ใครจะถนัดทางไหน บางคนถนัดทางอินทรีย์บางคนถนัดทางเคมี ก็ให้ท่านทำตามวิถีแนวทางของท่านไปนะครับเราอยากศึกษาแบบไหนใน YouTube มีให้ดูให้เลือกหลายชมหลากหลายช่อง แต่ก็ รับชมแล้วก็ลองมาวิเคราะห์ ให้มันเข้ากับสวนนะครับให้กับเข้ากับบริบทของสวน ของเราแนวทางของเราเราก็ทำไป ไม่ใช่ว่ามาดูผมแล้วจะเชื่อผมนะครับ ก็ดูหลายๆช่องแล้วก็ลองวิเคราะห์ดู นะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านเกษตรกรทุกท่าน มีผลผลิตที่ดีอย่างตั้งใจ ขอให้ราคาผลผลิตที่ทุกท่านกำลังทำอยู่ มันจะเป็นทุเรียนข้าวโพดข้าวมันสำปะหลังทุกอย่าง เป็นอย่างหวังที่เราตั้งใจไว้นะครับ